ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงนะครับผม แดดร่มลมตก คนล่าหนูก็สิพาพี่น้องมาถางบ่วงครับมื้อนี้ เฮ็ดหยังครับผม
ดักหนูครับ
<laughs> ผู้กองวัดของเฮาครับผม ผู้กองมานอก สวัสดีครับผม สิพาพี่น้องมาใส่บ่วงหนูครับมื้อนี้ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ เลยแม่นบ่ผู้กองนี่
แม่น
เบิ่งโชว์บ่วงใหม่นี่เป็นได
แยกหมานบ่บุ
เฮ้ย หมาน หมาน หันมัน หันบ่วงงามๆ จังหน่อยนะ โอ้ ฝีมือครับผม โมได้เล้าแล้วนะครับนี่พี่น้อง บ่ ใส่น้ำนี่ครับผมมื้อนี้ ว่าพี่น้องเบิ่งไปยาวเลยครับเด้อ ติดตามไปยาวครับ เขาหน้านะครับผม ใส่ไปเลยครับ น้ำหน้าเลยครับ หน้าของพรานใบด้วยครับผม ผู้กองวัดมื้อนี้ ทั้งหมดก็ร้อย เกือบ
140 หลัง
140 อันนี้ 20 ไป 160 170 หลังเนี่ยครับผม มื้อนี้
ได้ไปแล้วบ่
ไปแล้ว ตายแล้ว ไปครับพี่น้อง ยาวๆ ครับ มื้อนี้ค่ำแล้ว ฟ้าวใส่เนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามผล
มันจะบ่มีตัวอื่น
งานตอนแรกนะครับผม เบิ่งปลาหญ้ามันขึ้นกับหูแล้วมั้ง มันขึ้นแล้ว โอ้ เอ้ย มันต้องทาก้มมือหนึ่งเลยเด้ ก้มเสียบมือหนึ่งนะครับผม ไปครับ ติดตามมันยาวเลยครับพี่น้องเด้อ พูดแล้วครับผม พูดแล้วยาว พูดไปฮอดทองหุ่นครับผม ใส่กันครับพี่น้องมื้อนี้ ผมกับคนล่าหนูกับผู้กองวัดนะครับเนาะ พรานใบมีภารกิจครับ เอาอาหารไก่ให้ไก่ เจียไก่ครับผม <laughs> นะครับ ผมก็จะไปพี่ ยาวไปครับพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นๆ นะครับ ลุ้นนำกันนะครับ คืนนี้ 2 ทุ่ม 2 ว่ายามครับผมเนาะ ว่ามันสิหมานบ่เนาะ จัดไปครับผมพี่น้อง <laughs> ยาวๆ ยาวๆ พี่น้อง เป็นกำลังใจคนล่าหนูกับผู้กองวัดด้วยนะครับผม พรานใบนะครับ สามเสือพี่น้อง <laughs> แหกหมานมื้อนี้แหกหมานเลย ส่วนใส่ไฟมาพร้อมเนี่ย 5 โมงเหน็บไฟใส่หัวพี่น้อง <laughs> ปุ้ย คักหลาย คักหลาย
ย่านใส่บ่แล้วครับ เพราะว่าเฮ็ด
เออ
ก็แล้วครับ
แล้วไฟมาพร้อมแม่นบ่ครับ
เลยไปบ่เลย
โอเคครับผมพี่น้อง วันนี้ผมสิใส่บ่วงกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยๆ พ้อกันตอนยามนะครับเนาะ มายามกลับกันครับผม ยามบ่วงครับพี่น้อง
ติดแล้วครับ
ติดแล้วครับผม พี่น้องนี่ ตัวแรกมาแล้วครับนี่ มันตัวแรก ตัวที่สอง ตัวแรกเขาได้ไปแล้วตอนรอบหนึ่ง ตัวหนึ่งนะครับ ตัวอยู่เสาไฟพ้นข้างๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ตัวกำลังงามเลยพี่น้อง ไม่ใช่อีก บ่วงเขา ใช่ไหม ใช่ไหม ที่แรกตอนส่องไว้วันติดเด้ พอยังพอแล่น เพิ่นแล่น ปาบโลด นี่ครับพี่น้อง เอ้ย อย่า โอ้ ติดหัวพอดีครับรอบ เห็นปะ พี่น้อง ตัวงามเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ ขออนุญาต โอ้ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าแล้วครับวันนี้ โอ้ ครับผม มายามบ่วงครับ บ่วงลวดพี่น้องเอ้ย โอ้ เขางามแท้เนาะ คนขี้ฮ้าย <laughs> เขางาม พี่น้อง มาลุ้นกันครับผม ถืกบ่เนาะ หลังแรก โอ้ ใส่คู่กันเลยบ่นี่
มันอยู่คู่อีกที
โอ้ ของใส่คู่กันเนาะ ใส่ฮูนี่ นี่ นี่ โอ้ย อยู่ซื่ออยู่พี่น้อง <laughs> ของวัด <laughs> สวัสดียามเช้าเด้อพี่น้อง โอ้ย มันโหนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับมาวางนะ โอ้โห หนูใหญ่ โอ้ย เดี๋ยวมาเข็ดใหม่พี่น้อง
บ่ถืก
มันหลบไป มันหลบไป ไปครับพี่น้อง ไปต่อไปครับผม หมุนเช้าๆ เช้าๆ ยามเช้า ยามได้ตี 5 ครึ่งเลยมื้อ ฟ้าวหลาย บรรยากาศยามเช้าได้อพี่น้องเอ้ย ครับผม โอ้ น้ำหมอกหลายแท้เนาะ ซื่ออยู่ของ เฮ้ย หนูมันพาเนาะ ไปพี่น้อง บุญอะ ไปยาวครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย เถื่อเราได้ใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย สิถ่ายเบิ่ง ชัดๆ ไปครับ เขาคนงามแท้
นี่นี่
แสดงหนูใหญ่มาถืกว่ะ
โอ้ หนูปุ้ยเลย
โอ้ ขาดซ้ำพี่น้องเอ้ย รถเบอร์ 13 ยังขาดนี่ บ่ธรรมดาเลย มึงดู สอนทาน
หลุดไปเลย
ขาดไปเลยเนี่ย มันขาด
พาบ่วงหลุดไปซื่อนี่
โอ้ เก่ง
โอ้โห นี่ละ โอ้โห หมุนปุ้ยเลยหมองนี่ พลาดแล้ว
ขาดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ส้น อันนี้ส้นนึงขาดนี่ เขาขาดไปอีกเลย นี่
โอ้ย ขาดสองหลังซ้อนเลยติ
เออ โอ้ นี่มีเพราะมันต่ำขาดเลยนี่
ขาด
โอ้
รอดไปมั้ง
รอดไปเฮาก็อดดิ นี่ ไฟพี่น้องเอ้ย โอ้ ตายตายตาย โอ้ เฮ็ดคักแท้ล่ะ โอ้ย เสียงหมาหาว่ามันเสียงหยัง โอ้ ไป ไป ผุ่นยาวไปเรื่อยครับผมพี่น้อง ไปนำกัน
สองหลังซ้อน
มึงว่ามันตีแปลง ป้า ปั่นปลาคอ พี่มึงว่ามันหมุนน่ะ มันเคลียร์ดินน่ะปะ
เขานี่
เดี๋ยวออกจากคุยเทใส่ไป
โอ้ย
เอ้า มันคือขาดวะ
มันน่าสิถอนไปได้นะเนาะ
เออ ออกแล้ว เฮ็ดหลักแห้งหลาย
บ่
หลักมันยาวโพด ต้องเสียบจักคานี่
มันกัด
โอ้ย หมุนปุยพี่น้อง สามหลังละขาด ห่วย นี่ขนาดเบอร์ 13 นี่พี่น้องนี่ เอ๊ะ อิหยังวะ ผมว่ามันเขียด ตาย สิได้กินหนูบ่เนาะมื้อนี้ มีแต่ขาดกับขาด ไปพี่น้อง เบิ่งต่อไป
มันน่าจะถอนขึ้น โอ้ย บัดบ่ถึงหนูน้อย
โอ้ <laughs> ลืม โอ้ ลืมไปว่าจะใส่หม่องนี้ ของใส่หม่องนี้ไว้ ดึงมาละ บ่ขาดหรอก โอ้ย มายังนี่พี่น้อง <laughs> เบิ่งเนี่ย ตะเล็บตัว <laughs> โอ้ย ขี้ตมบักยอด ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ใส่ไว้ตัวนี้ไหม <laughs> เออ
โอ้ บ่เป็นหยัง สภาพดีอยู่
ถูกกัดพี่น้อง ตายก็รอว่าจะรอจะแหละ ไป ห้องเข้า หมดแล้วครับ ไปเรื่อยๆ ถือวะ ซื้ออยู่บ่ โอ้ โอ้ พาเถอะ ผู้ใดบวชเนาะ
บวชทุกคน
จักแล้ว ก็สิบวชตัว เปิดเพลงแล้วนี่ โอ้ย ยุงก็กัดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ่น ได้สองตัวละ <laughs> โอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ่น งามๆ พี่น้อง งามๆ ใส่กับดักหนู ใส่บ่วงลวดมื้อนี้พี่น้อง งานลวดโดยเฉพาะ งานบ่วงล้วน งานบ่วงล้วนๆ เลยครับวันนี้ ใส่เนาะ มีอยู่ข้างในพุ่น คนละหม่องวะ มีก็เห็นนะ โอ้ย ยังอะ เดี๋ยว ตัวที่สามมาแล้วครับ
ตัวที่ได้
โอ้ ได้เลยผู้กอง <laughs> ไม่ได้ เอาตัวที่สามมาแล้วครับ โอ้ ตาสวดเลย ได้แล้วพี่น้อง ตัวที่สามครับผม มาแล้วครับมื้อนี้ มา โอ้ มันพันมาสั่น โอ้ พันเข้าไปครับพี่น้อง โอ้ เก่ง หนูใหญ่ลากมาพี่น้องเอ้ย ขาดไปอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย หมดกัน ซอยอีกแล้ว โอ้ย หนูใหญ่ขาดลวด เบิ่งหน่อยหนึ่งนะครับ เบิ่งโดนมาได้ติดเหลืองอีก <laughs> คลิปติดเหลือง 10 กว่านะครับพี่น้องเอ้ย
เอาเลย เดี๋ยวรอ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันสิกัดมือ เอา
เอาปัดนี่กัดนี่ครับ ขออนุญาตเก็บหนูด้วยครับพี่น้องเด้อ มาอีกแล้วครับผม เป็นยังไง โอ้ย
หนูท้องขาวทำไง
ทำไง เอา โอ้ หนูใหญ่ดีเนาะ เอา ไป จัดไป ผู้กอง เอ้ย เบิ่งไม้กับหมานอยู่ เห็นมันขาดขึ้นหนูใหญ่เนี่ยดึงเข้าไปนะ
ขาดสี่ห้าหลังล่ะ
ไปให้เฮา ไปหมายที่สองครับพี่น้อง สิบ่ได้ผัดกะเพราอยู่ดอกมื้อนี้ สี่ห้าตัว
สร้างว่า
ไปอีกแล้วนี่ โอ้ แม่นบ่
โอ้ย ไปอีกแล้ว
โอ้ ขาด ไอ้ว่าเขาเสียบแน่นโพด ขาดไปแล้วไอ้บ่วงมึงอะ โอ้ เสียบแน่น งานตัวที่ใส่แล้วนี่ สอง สี่ ห้า ตัวที่ห้าของเช้านี้ครับผม นี่ครับพี่น้อง มีตัวอยู่ครับพี่โน พอมีตัวอยู่ห่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตกางก็ได้พี่น้องเด้อ จัดฉากก่อนครับ ขาดอีกแล้วครับนี่ บ่เห็นฮอดลวดครับ อันนี้พี่น้อง เบิ่งนะ เสียบไว้นี่ โอ้โห มึงใหญ่ล่ะพุ่นน่ะ
เออ ติดคอไปแล้ว
สงสัยไปแล้ว มันเอาไปนำผู้ใส่บ่บัดนี้ ไปของหญ้าตายใส่บ่
บ่ของดอก มันมีไม้
ไปพี่น้อง อวยกลับแล้วครับพี่น้อง ฮะ นี่หยัง
ลูกอะไรบ่
มันจะมีแน่แล้ว อวยกลับแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันที่มีตัวบ่มัน ขาอวยกลับนี่ ตะเว็นก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเว็นลอนที่หนองหาน ไปหนองยาวไปครับผม อีกประมาณหกเจ็ดหลังเนี่ยครับ ว่ามื้อนี้เช้านี้เฮาก็สิกลับมาสรุปผลงานกันอยู่บ้านนะครับ อยู่หม่องกองขี้เหี้ยครับผม กองขี้เหี้ย เดี๋ยวเราเฮ็ดคันมันนี่ครับเมื่อวาน ได้จักตัวครับผู้กองมื้อนี้
โอ้ ได้ห้าตัวครับ
ห้าตัว
บ่วงขาดไปเก้าหลัง แปดเก้าหลัง
บ่วงขาดเก้าครับพี่น้อง คันบ่ได้ คันได้มาเบิดก็สิประมาณ 14 ตัวเนาะ สิแม่นหนูใหญ่บ่พี่น้อง มันขาด ดึงไปขาดในป่าเขา พอได้อยู่นะผู้กอง
พอได้ผัดอยู่
พอได้ผัดอยู่ พอได้ผัด
สมควรจะได้หลายกว่านี้
แม่นเนี่ย
อันนี้ขนาดทดลอง
เออ
หมายเฮาต้องบ่ได้หาหลัก
จะทดลองหลาย ผู้ใดเกี่ยวข้าวแม่ ตีหนูว่าซั่นผู้กอง
ไปเจอยามใดล่ะ
แต่ 2-3 โมงเช้าน่ะ
3 โมง 3 โมง น้ำก็รอน้ำค้าง
รอน้ำค้างแห้ง เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ห้าตัวครับเช้านี้ มื้อคืนได้สองเนาะผู้กอง
ได้สองตัวน้อย
สองเป็นเจ็ดครับผม มื้อนี้มีผลงานเจ็ดตัวครับ มื้อนี้ทั้งเบิด เจ็ดตัวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย พอได้เฮ็ดใส่ง่ายอยู่ <laughs> แล้วแลงแล้วง่ายก็เอาละ
โอ้ นี่ไงกระทะบาทเด้อ
หาอยู่หากินพี่น้อง มันบ่วงใหม่ยังบ่หมานปานใดว่าบ่วงใหม่ เอาละครับพี่น้อง เช้านี้คนล่าหนูก็ลาพี่ลาน้องนะครับผม พร้อมกับผู้กองวัดแล้วก็พรานใบนะครับ พรานใบเฮ็ดกับข้าวอยู่ เดี๋ยว พรานใบเฮ็ดกับข้าว <laughs> แม่นี่บ่สนับสนุนลูกเลย <laughs> เอาครับผม เช้านี้ลาพี่ลาน้องเลยนะครับผม ผมคนล่าหนู ผู้กองวัด แล้วก็ผู้กองบ้านนอกเฮา แล้วก็พรานใบครับผม ลาพี่ลาน้องนะครับผม พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ